เนื่องด้วย 13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจโครงการแกล้งดิน เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาที่ชาวบ้านพบเจอ นั่นคือปัญหาดินเปรี้ยว จนไม่สามารถทำการเกษตรใด ๆ ได้ พระองค์จึงคิดหาทางแก้ด้วยวิธีการที่เรียกว่าแกล้งดิน โดยโครงการนี้ใช้เวลาศึกษาทดลองถึง 2 ปี ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ซึ่งมีวิธีการคือทำดินให้แห้งและเปียกสลับกันไป เพื่อเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดิน ซึ่งผลลัพธ์คือดินจะกลายเป็นกรดจัด ทำไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถปลูกพืชได้ จากนั้นจึงหาวิธีเพื่อปรับปรุงดินให้กลับมาสามารถปลูกพืชได้ เนื่องด้วยวันที่ 7 ธันวาคม 2564 วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พระราชกรณียกิจด้านสาธารณกุศล ที่ช่วยบรรเทาทุกข์บำรุงสุขประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน อีกหนึ่งโครงการที่ทรงงานผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการ เป็นองค์กรการกุศลที่มีความชำนาญในด้านการช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยแบบครบวงจรและยั่งยืน เนื่องด้วยวันที่ 1 มกราคม 2565 วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงริเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นแทนวัดประจำรัชกาล ได้แก่ โรงเรียนมหาดเล็กหลวง ซึ่งในปัจจุบันคือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ทั้งยังทรงสนับสนุนกิจการของโรงเรียนราชวิทยาลัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นในปี พ.ศ. 2440 ปัจจุบันคือโรงเรียน ภ.ปร.ราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์
เนื่องด้วยวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจเรือใบเป็นกีฬาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงโปรดเป็นพิเศษ พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทยลงแข่งเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 วันที่ 7 ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณี สิริพัฒน์มหาวราชธิดา พระราชกรณียกิจ มูลนิธินภา ในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสอาชีพผู้ด้อยโอกาสอันเกิดผลที่ได้รับจากทางกฎหมายและด้านสังคม วันที่ 1 มกราคม 2565 วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติคลังออมสิน พ.ศ. 2565 ขึ้น เพื่อให้ประชาชนรู้จักออมทรัพย์และเพื่อความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องด้วยวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จ
วันที่ 5 ธันวาคม 2564 วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชน
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่
กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
9 พระราชกรณียกิจ เรือใบเป็นกีฬาที่
บรมนาถบพิตรรัชกาลที่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
9 พระราชกรณียกิจ เรือใบเป็นกีฬาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงโปรดเป็นพิเศษ พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทย
โปรดเป็นพิเศษ
ลงแข่งเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่
พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทยลงแข่ง
4 วันที่ 7 ธันวาคมวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
เรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ วันที่ 7 ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติ
พัชรกิติยาภานเรนทิรา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
เทพยวดี กรมหลวงราชสา
นเรนทิราเทพวดี
ริณี
กรมหลวงราชสาริณี
สิริพัฒน์มหา
สิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา
ราชธิดา
พระราชกรณียกิจมูลนิธินภา
พระราชกรณียกิจ มูลนิธินภาในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสอาชีพผู้ด้อยโอกาส
ในพระราชดำริ ที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพ กลุ่มผู้ด้อยโอกาส
เกิดผลที่ได้รับจากทางกฎหมายและด้านสังคม
อันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคม
วันที่ 1 มกราคม 2565 วันคล้ายวันพระบรม
วันที่ 1 มกราคมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
ราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชกรณียกิจด้านการเศรษฐกิจ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ให้ตราพระราชบัญญัติ
ให้ตราพระราชบัญญัติ
คลังออมสิน
คลังออมสินพ.ศ.
พุทธศักราช 2456 ขึ้น
2565 ขึ้น เพื่อให้ประชาชนรู้จักออมทรัพย์และ
เพื่อให้ประชาชนรู้จักออมทรัพย์และเพื่อความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจของประเทศ
เพื่อความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจของประเทศ